ห้าสิบช่องนี่ก็
ซ้ายมือแล้วคราวนี้
นี่หยัง
ช่อง
อ่าจะมี
เดือนละสองร้อยนี่
สวัสดีครับ
FC
ก็
ผู้กอง
ห้องน้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้กองก็เนาะ
ของไว้แล้วไปไหนมากไหนลุงน้องมาไปบ่เนี่ย
แค่เอาความคิดเห็นไป
ยาวยาวยาว
ยาวเลย
อืมสามเดือนหกเดือนพอละ
มันถึงจะเกิด
เตรียมอาหารเช้ารอแล้วก็
แต่ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันมันก็
อ่าช่วงเที่ยง
เกิดแต่มันช้า
จะมี
จมยังก่อน
คาดว่าน่าจะถึง
ไปจมไหน
บ้านแรกไว้
ใช่
เรื่องเรื่องห้องน้ำที่มันน่ามันถามเรื่องห้องน้ำ
อืม
ลุงว่าแล้วแต่ว่า
ห้องน้ำที่ไหน
อ่า เรียบร้อยครับ
ตาม
รถบอลนิ่มเรียบร้อย
ไปใช้
ห้องน้ำวัดครับ
ว่าไปโรงเรียนก็ได้นะ
โรงเรียนก็ได้วัดก็ได้
ได้หมด
เออ
ที่สาธารณประโยชน์มันทำได้หมดแหละขึ้นอยู่กับว่าโรงเรียนไหน หรือว่าวัดไหนที่เขา
มันห้องน้ำอีเว้าอีหลีนะมันถ้ามันมีถ้าเขาบูรณะซื้อมันบ่ได้ใส่ทุนหลายเด้ มันใส่แห้งหลายเฮา
ก็เรา เราเอาตัวเขาลงไปทำ
เต็มแล้วครับ
ใช่ครับ
ออกได้ออกรถได้
เครื่อง
แคมป์นอนก็ได้
เออ
วีวีวี
เอาเต้นไปกลางม่านสนามโรงเรียนมันก็ได้
เออใคร เออใช่ ใครเลี้ยงแมวก็เอาแมวไปไว้ที่ในห้อง
โอ้ย มันสิฮอดแปดนาทีแล้วก็เลยก็เลยเว้าอยู่หั่นล่ะมันยากตัด
ตัดไป
โอ้ย
โอ้แปด
ตัดไปตัดมาถึงบ่ฮอดแปดละกันละเงือดไหลเอาซะนี่แหละครับ
เอาเอาต้องตัดออกวะเนี่ย
ไม่ต้องตัดก็ได้ปล่อยยาไปเลย
ตัดเลยเนาะ
เอาตัดก็ตัดเลยนะ
อุ้ยรถผู้ใหญ่ไม่ดูมันไม่หนักเลยเนาะ
เออ ชิลมากเลยอ่ะ
ออกตัวแบบเบาๆเลย
ล้อเพิ่นใหญ่คือจังล้อเจ้าหั่นละ
เออ เนียนหน้ายางใหญ่หน้าเจ็ดสิบ
ล้อหน้าอย่างไง
สบายสบายสบาย
ของข่อยน่ะเบิ่งแน่หั่นน่ะ
หน้าเท่าไหร่
ร้อยกว่าแพ็คหนึงก็เลย
เฮ้ย แอดชิดต่อไปโคราชยังว่าย่านเนาะ
นางนางหงาย
ไปโคราชเอ้ย
หน้างงเสมอ
ไปยังอ่ะ ไปโน่นให้
ไปเขาค้อเขาค้อก็ไปเสียอยู่ก่อนถึงอ่า
เออเป็น
อืม
วัดผาซ่อนแก้ว
ผาซ่อนแก้วอืม
เออ
แปดพันบ่แปดพันบ่มือนั่นน่ะเออ
แปดพัน
ไปรีสอร์ทนอน
อืมหรือว่าเป็นแผนหรือเปล่าผมนะ
แปดแปดพันนี่ผมว่าค่าโรงแรมประมาณเจ็ดพัน
ขาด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 พังขาดพัง
อ๋อครับ
คัดเลื่อนคัดใหม่
รอบรอบเมื่อกี้รอบเมื่อกี้สามอย่างละรอบเมื่อกี้อันเซนเซอร์เซนเซอร์น้ำมันเครื่องมัน
นี่
เซนเซอร์หัวฉีดมันฮ้อน
สี่หมื่นแล้วนะ
เออเร่งบ่ขึ้น
ตัวเองครบยัง
เอ่อ
อ๋อ
เหลืออีกไหมนี่ หมดยัง
FC ดันดันชัยครบสามหมื่นเนาะจะได้รำพร้อมกัน
หมดแล้วครับ หมดแล้ว
ตอนนี้ได้ทำการยกเขาบ้านลุงเรียบร้อยแล้ว
เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เรียบร้อยแล้ว หมดแล้ว
นะครับ
ผมก็โล่งอกครับ
FC ทุกคนค่ะห้าร้อยในช่องแอดแอนไปกดติดตามชัยชัย
ยกเข้าไปจะเปิดได้เชื่อเด้
Channel
ไปล้างหน้าล้างตาล้างมือสวดมนต์กันหน่อย
ชัยชัย Channel ครบสามหมื่นนะ จะได้รำพร้อมแอดแอนเนาะ
อย่าบอกนะว่าลุงไปสวด
พรุ่งนี้เจ็ดโมงนะ
ไป
นะเดี๋ยวเรารอ
ลุง
ไปด้วยนะ
รำพร้อมกันมันนี้ครบแล้วใช่
หกโมงครึ่งนะครับ
อ่ะสวดมนต์กันก่อน
ไหมห้าพัน
ล้อหมุน
เลยแล้วนะคะ
พี่สวดมนต์เป็นเปล่า
สวดครับลุง
ได้เนาะมาไป
ลุงตกลงสวดมนต์จริงเหรอ
สวดนี่สวดชุดนี้แหละไม่เป็นไรหรอก ใจเราสะอาดถ้าอย่าง ใจไม่สะอาดต่อให้ใส่ชุดขาวกี่ชั้นก็
แม่เราจบที่นี้
ไป
เขาตัวเริ่มปวดแขว
อะไรนะ
ลุงรีบสวดมนต์เถอะเพราะ
ว่า
ไปไป
ว่า
ว่าว่าว่า
ง่วง
ผมจะผม
ส่วนหลายบ่ได้มันปวดแขว
ผมจะไปก่อ
ไม่ให้หายใจทิ้งมั้งเหรอ
ผมจะไปหุงข้าวก่อนนะลุง
เอาเอาไป
ผมจะไปก่อไฟหุงข้าวก่อนนะลุง
ไป นี่สวดมนต์ไหมหรือจะไปทำกับข้าว
ก่อไฟหุง
ก่อไฟหุงเขาว
ขออภัย
พอบ้านพอบ้าน <laughs> พอบ้าน
ก่อไฟหุงนึ่งเขา
ลง
มันบ่ยากมันบ่ยาก
ล้างจานพร้อมไหมเนาะ
โอ้ยจานล้างมือเลย
ไฟ ข้าเนี่ยกระท่อมน้อยเจ้าน่ะ
เอาจานล้างไม่ได้มือเป็นแผลมือเป็นแผลล้างไม่ได้
มันแผลแสบ
อ๋อ
สวดมนต์ค่ะสวดมนต์ก่อน
เดี๋ยวเขาบอกว่าเอาถุงพลาสติกมาสวมไว้อีกแหละ
ไปบ้านนอกไปไหนเลยเด้อ
เออ
โน่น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 อยู่โน่น
มันไม่ได้จะดังยาก
สารพระพรหมครับ
ปัดกวาดแล้วก็
ลุงพันธุ์เดี๋ยวผมสินึ่งเขากับเพชรกับเขาไว้ให้เด้อ
อ่า FC ทุกคนคะจะสวดมนต์นะคะ
ผมกินน้ำกันเทไปให้ ครับ
ใช่ค่ะ วันนี้วันพระค่ะ
วันพระวันพระ
อ่า
มื้อนี้วันเพ็ญเดือนสิบสอง
ก็เราก็คงจะกินข้าวตอน
เต็มดวงเลยนะ
เออ มื้อนี้วันลอยกระทงนี้
กับคน
ปวดแขวเพิ่งจะถอนฟันมา
นี่แล้วล้าง ล้างห่วย <laughs> ห่วยห่วย
เพิ่งจะถอนฟัน
ห่วยบุ้งห่วยบุ้ง
ก็ไม่เห็นไปกินข้าวต้ม
พี่นอนไหนเตองอยบ่
นนทงวย
พรุ่งนี้เจอกัน
เมื่อกี้นี่เอาหลอดดูดเอาติพี่
คืนนี้เจ็ดโมง
เจ็ดโมงล้อหมุน
ก็โอ้ยมันก็ดีเดียดีเดียดิได้อยู่
หกโมงครึ่งก็ นี่ละ
หกโมงขึ้นก็ตั้ง
เห็นว่าก็เลย
ต้องพร้อมละอ่า
ดีเดียดิ
ยังดี
นึกว่าเอาหลอดดูดเอาข้าวต้ม โอ้มันก็บ่เกินไปมันก็นั่นล่ะ
ปันสากินโจกซาเป็นโจกซะเนาะ
เออโจกซะถ้าสิว่า
นึ่งข้าวแล้วเขาไปซิดเอา
หลอดดูดเอา
จบ
เอาสิไปหยังเนี่ยผมบอกว่าเอาไฟต่ำโลดเอาบอกเขาว่างแหม
บา เงือด
ไปดังง่ายๆไฟขนาด
ภาษีนอนใส่บะเนี่ย
ไก่อบฟางเลยเดี๋ยว
ไอ้ไก่โอฟางแหละ
พีเจสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อย่าไปยุ่งใกล้บ่ได้เด้วันนี้
อ่ะกดไลค์กดไลค์ครับผมใครยังไม่กดไลค์กดไลค์
นี่นะครับโอ้โหดูพลังยูทูบเบอร์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ขนของกัน
พงไปพงไปบ้านก่อนลูกพงเอ้ยไปบ้านก่อน ไปดูน้องไปเลย
ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวสวดมนต์นะครับนี่บีพี่ละวันเคลียร์พื้นที่นะครับโอ้ย ปูนี่ใหม่นั่งเลยแล้วเนี่ยไม่ต้องปูสาดเลยเนี่ย
โอ้ดิมันก็เป็นไม่กวาดอ่อนนะเนี่ยเนาะจริงๆอะ
ลุงพันธุ์ไปหาอยู่
ไม่ได้ไปหาหรอกเพราะใช้พี่กวาดอยู่เนี่ย
มาแล้วนะครับหนังสือสวดมนต์วัดดานพระอินทร์
อ้าวไม่กวาดอ่อนไปไหนอ่ะ
ลุงพันธุ์นะครับ มาดูลุงพันธุ์กำลังตัดต่อนะครับ ฝ่ายเทคนิค
ตัดไปตัดมาผัดจากแปดนาทีมันเหลือห้านาทีโอ้ยตายตายเอ้ย
ยังก็
ตัดไปตัดมาจากหาจากแปดนาทีก็เหลือห้านาที
อ๋อที่ตัดออกหลายแต่ตั้งสามนาที
อืมเดี๋ยวดึงใหม่ก่อน โอ้ยนึกว่าแล้วแล้วเนี่ยบ่มาเบิ่งมันเห็นห้านาทีอ้าวพลาดแล้ว
อ่ารีอาไปแล้วนะครับ นอนเต่างอยเนาะพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ทีมงานเรียของคู่หูซูต้านะครับ ก็ยกล้อกันไปครับ แต่ละคัน พี่มานาเป็นไง
ครับผม
อาการ
ก็ดีขึ้น
ใครแน่แล้วเนาะ
ให้แน่แล้วให้แน่แล้วแต่ว่ายืนโดนบ่ได้
อื ม พักผ่อนพักผ่อน
ยืนโดนแกแป๊บๆนะฮะนั่นแหละ
หายไวๆนะพี่
ครับผมอะ
พักผ่อนครับ พักผ่อน
นั่นแหละก็พอนั่นแหละพอพอโตโตเตทำได้อยู่ใครอยู่ซอยซอยเตในวันนี้บ่บ่เป็นไรปานใด
อ่า ครับครับ อืมพี่มานา ไปใส่
ไปบ้าน
พักผ่อน สวดมนต์ สวดมนต์ไหมเนี่ย
จะสวดไหวไหมอะ
พักผ่อนครับ พักผ่อนพรุ่งนี้แต่เช้า
เอาโป้งมาเร็วๆลูก
นี่ครับโอ้ยอากาศเริ่มหนาวนะครับกกอกตอนนี้ ยิ่งกว่าเขาค้อนะครับ สภาพอากาศ เอาไปกวนลุงก่อน กวนลุงก่อนนะครับ โอ้ลุงมีเบาะให้นะวันนี้
อ้าวไม่ปูเสือเหรอ
โอ้ยหินอ่อน ขนาดนี้จะปูเสือไหม
อ๋อผมบอกแล้วไม่ได้ปู
ขี้ฝุ่นไงก็ขี้ฝุ่นแบบเราไม่ได้ถูพื้นไง
อืมน่าจะเป็นเบาะแอดมินนะครับ
เบาะเยอะอยู่
เอ๊ถือว่ามีเบาะนะวันเนี้ยมันนุ่ม
อาสนะ อาสนะ
ก้นจะได้นุ่มหน่อย
อา
ก้นด้านหมด
ๆใช่
อาสนะ
ใช่ก็ตุ่มได้
นี่ก็มีครบหมดแล้ว อีกหน่อยแล้วก็ทำให้มันครบ
นี่ครับเตรียมสถานที่แล้วนะครับ
แต่บ้านนอกไปไหนแล้ว
อยู่หน้าบ้านครับ
ดีแดงบอกให้แน่สงสัยไปเตรียมตัวอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ
เตรียมอะไรตั้งนานแล้ว
ไม่รู้เขาเดิน
นั่งนั่งลงคลิปครับ
คุณอัญชนาขอบคุณนะคะคุณอัญชนาดีมากค่ะ